ไอ ดับเบิลยู ที่ ดับเบิลยู มีคนไหมครับ
มีพี่
อะไรวะ
มันบอกว่าพี่กระจอกยิงยิงยิงคนไม่มีปืนตาย
เก้าเจอ
โคบายาชิตาย
สวยสวย
แต่ประมาณเก้าร้อยเมตรมีคนอยู่
คุณเฟซเฟซเฟซว่าอะไรมาอะไรตาเจออะไรตาเจอตาเราคุณเฟซคุณเฟซเมาไหนเมาไหนตาคืนตาคืน
กล้าใช้ไปเลยผมไม่ใช้
ใครจะไหนใครจะเอาเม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 า
ซ้ำด้วยซ้ำ
ใครจะเอา
ด้วยนี่
นี่นี่ขวาขวาขวานี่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 
ฝั่งเวทนะฝั่งเวทมีคนนะ
เวทเวทมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เวทเวทมีใช่ไหมไอ้กระสุนมันที่พื้นนะ
ไม่ไม่ต้องถ่ายพี่มันอยู่เก้าร้อยเมตรพี่วิ่งไปถ่าย
โอ้เก้าร้อยเมตร
เออเก้าร้อยเมตรเลยน้องเห็นเนี่ย
ที่หน้าประตูอยู่ไปผมไม่เคลียร์ตรงนั้นไอ้กลับมาให้คุณเฟียสข้างหลังคุณเฟียสประตูไม่รู้มีระเบิดไหมประตูนี่ล็อกอยู่ขึ้นไป
เออยากด่ายาก
แล้วแล้วอ๋อธงอยู่นี่ธงอยู่นี่ใช่ไหมโอเค
พี่มาดูรถเฮลเนี่ย
มองไม่เห็น
ข้างบนมีเตียงไหมครับโกเปโก้เช็คเตียงยัง
ไม่มีครับไม่มี
พี่มาดูรถเฮลพี่
รถเทลอยู่ไหนอยู่ข้างนอกใช่ไหมไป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 
รถรถรถ รถมัน
ปืนเต็มรถเลย
ไปเซ็ตปืนใหม่ครับมีปืนไปเซ็ตปืนใหม่ไป
เนี่ยมาตรงนี้นี่มีเต็มเลย
มีมีปืนเต็มเลยรถสองกล่อง
ประตูเปิดได้ด้วย เราจะขับรถออกไหมพี่
ระเบิดมีบ้านเราดูประตู
ไม่มีไม่มีผมเข้ามาแล้ว
ใครใครขับรถสกิลสูงเอาไป
เอาใหม่ดิ
ตายตายเฮียสไนมันรู้จุดน้องละ
พี่ในรถเฮลนี่คือแบบเราขับไปก็คุ้มเลยอะ
ไปเลยกลับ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 เลย
พี่น้องเจอน้องเจอจุดน้อง
นั่งไปสองคนเนี่ย
เอาของออกไปก่อนดีกว่า
ทางเซาอ่ะ
ใครขับรถใครขับรถ
รถ รถรถ
เฮียแม่งว่า
มันมีคนนะครับทางทิศเอ่อ
โอเค
ครับ
บ้านเลย
กำลังเดือดเลย
สู้เขาไอ้สอง
งัดไม่ออกว่ามันแหลกอะ
เออ
เป็นรอบคันรถออก
ไม่ไม่ผมต้องบอกที่ผมด้วย
เอาเอาตำรวจเอาตำรวจออกก่อน
อยากไปโกอ้วน
มี skill อะไรมี skill ขับรถหน่อย
ผมไม่มี
โอเค
ไปดิ
เออเต้ยครับเต้ยมีคนใช่ไหม
เอาซีโฟ อาร์ตเลยไหม
มาดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนบอกให้หน่อย
วันไหนอะ
หน้าน้องชื่อน้องเห็นปะ
เห็น
พี่อาร์ตเดี๋ยวผมฝากเอาซีโฟด้วยพี่
มีงานวันนี้ตัวอ้วนบอกวันนี้เหรอ
นี่ใครยิงใครยิงโกโก้ระวังนะ
จุดน้องแน่
ก็เที่ยวนี้วันแรก
โอเคโอเค
ไอ้เกมไม่ต้องไม่ต้องเอาไปดีกว่ารถไม่มีล็อกเดี๋ยวจะแตกมันจะไม่
ไม่ถ้าถ้าถ้างั้นผมไปกับรถเลยพี่
อ่าได้ได้เกมไปกับรถ
โก้นอนลงใช่ไหม
พาย
พร้อมพร้อมหมดแล้วจะเปิดประตูให้
โก้มาโก้มาโก้มา
พร้อมยัง
เลยก็ได้นะพี่ข้างหน้ามีระเบิดไปเช็คหรือยังระเบิด
ไม่มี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 
เปิดเลย
พี่คุณระเบิด
เต้ยเต้ยเรา
ระเบิดระเบิดระเบิด
หน้าหน้าเราหน้า
ปืนเหลือให้น้องวะ
ที่ไม่มีแต่ประเด็น
ผมมีผมมีโกบิโก้มี มีไนท์ให้ด้วย
อยู่อยู่หน้าชื่อเรา
สิบนาที
นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ
ถึงถึงถนนเส้นข้างหน้าเลี้ยวขวาเลยพี่
เออมันอยู่เตียงพี่นัทเลยอยู่เตียงพี่นัทเลยอยู่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เตียงพี่ต้า
ก็วิ่งวิ่งตามถนนได้เลยครับ
ไอ้ไงเอาหลังนี้หลังนี้
หลายตัวนะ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 
อยู่ตรงไหนครับ
ไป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 
สวยสวยมีเยอะนะมีเยอะนะมีเยอะนะ
โอ้ยห่าเอ้ยปืน
ระวังระวังมีเยอะมีเยอะ สวยสวยสวย มีอีกนะระวัง
เฮ้ยพี่ปืนไม่เด้งเข้าตัวว่ะ
ศพมันตายไหนพี่ต้าเราจะได้เก็บปืนมาด้วย
อยู่อยู่บนหิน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 
โอ้เอาของเข้ารถเลยเดี๋ยวขับรถเปิดประตูเอาขับรถหนีดีกว่า
ครับพี่ พี่มีปืนให้ผมสักกระบอกไหม
ไม่มีไม่มี
เอาเอา
เดี๋ยวผมขับเดี๋ยวผมเปิดประตู
มีสองตัวเยอะใช่ไหม
ขอบคุณครับ โอ้กระสุนเยอะเกินว่ะ
เฮ้ยใครตาย
ผมผมศพน้องศพน้อง
ตรงไหนก็อยู่ไหนก็อยู่ไหน
ขึ้นมา
แยกหน้า
พี่จะขี่รถไปแล้วนะ
คนยิงคนยิงมาจากบ้านจากบ้านหลบคนหลบคนหลบหลบหลบเอ้เต้ยเต้ยหลบเต้ยหลบเต้ยหลบเขายิงจากบ้านหลบหลบหลบหลังโบสถ์หลังโบสถ์ยิงมาหลังโบสถ์
ประตูครับพี่
ตอนนี้มีใครอยู่โบสถ์ไหม
ไม่มีใครไหมมีใครไหมมีไม่อยู่ เดี๋ยวไป ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้ว
ดันรถหน่อยดันรถข้างหน้าหน่อย
ได้ครับได้ ไอ้มีที่ต้องงัดอีกไหมพี่
มีมีผมมีมีงัดอยู่
ไม่ไม่ไม่
ดันดันข้างหน้า
อ่ะผมกดพูดละ
อ่าพุทพุทดิ
บอกผมเลยว่าทิศทิศ เอสดี
จะพฤหัสจะศุกร์แล้วเนี่ย
ตรงพี่ตรงไปเลยครับ
โบสถ์มีคนแล้วเมื่อกี้
ใน
พี่จะไปข้ามสะพานตรงไหนพี่
สะพานเราเลย
ในโบสถ์มีที่ให้งัดไหม
สะพานเอ ศูนย์ เลยพี่
ไม่มี
ไม่มีแล้วไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวพุทพุท
โอเคครับ
ผมไม่ได้ยินพี่
ผมจะไปสะพานที่มาเมื่อกี้
อ๋อเอ่อถ้างั้นต้องย้อนย้อนเข้าถนนก่อนพี่
ผมทิ้งไนท์ไว้ที่บูปินนะ
พุทพุท
มันมันเลยมา
ติดแล้ว
พี่พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก่อน
ทุบหลบ
ไอ้แล้วคือถ้าเกิดมีคนมาให้วิ่งไปทางขวา
ผมว่าบน
มันอยู่หลังโบสถ์
บนหลัง
อยู่หลังโบสถ์
ตรงหลังโบสถ์นี่คือตรงฝั่งหอคอยหรือฝั่งด้านหน้า
ฝั่งฝั่งสี่ศูนย์นะคุณปู เอ ดับเบิลยู ฝั่งฝั่งที่ใต้ของโบสถ์นะคุณปูทะเลอ่ะ
โอเค
น้องโดน
ตรงไหน
พี่ต้องออกขวานะครับ
ไกลไกล
เอาเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะคือได้รถของมันมาสองคันถูกไหมแล้วคราวนี้ของเรายังไงของเรารถรถเราอยู่ไหนรถคันดำ
รถอยู่ที่เดิมนะ
ที่เดิมพี่
รถอยู่ที่เดิมกล่อง
โอเคนั่นพี่เอาของขึ้นรถครับแล้วก็รับไอเกมไอเกมมึงจะออกตรงนี้ไหมหรือว่า
เกมไปแล้ว
มาแล้ว
โอเคครับช่างไฟต่อใช่ไหมงั้นเอางี้เดี๋ยวเอาของเซ็ตกันของเราพี่ไปจมน้ำไว้ตรงคอสะพานฝั่ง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 ทางไปแค่สามพี่
น้อง
โอเคพี่เต้
น้องก่อนนะ
ได้ได้ไอเต้เต้เต้ไปไปไปเดี๋ยวไป cover ให้
น้อง
ฟุกก่อนมา
ไกลอะน่าจะไกลมาก
ได้ได้ได้
สามแยกข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
ช่วยดันรถหน่อยไม่ต้องละพี่ไปแล้ว
นะครับผมฝาก
พันเมตร
เดี๋ยวนะ